อ่า จักรแลขาวๆของเธอน่ารักดูช่างน่ามองจักรแลย้อยย้องดูน่าเกรงขามดูช่างกลิ่นแรงจักรแลที่น่าขยะแขยงนั้นเหมือนกับแปรงขัดห้องนะทุยทุยพอพอ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สกปรกเกินไปแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันของพี่สุเมธนะครับ แต่ติดที่เขานั้นดันมายืนตรงกลาง ดันมาขวางสายตาเราซะอย่างนั้น คนหนึ่งรักแรกก็ขาวไม่มีขนสักเส้นคนหนึ่งก็เหม็นเหมือนว่ามันจะเน่ามองพอแล้วมั้ง เห็นภาพแล้วเนี่ย <laughs> ผมเป็นคนชอบฟังอะไรอย่างนี้มากเลยนะครับ
จะอ้วก
โอ้จริงๆผมมีเพลงแปลงเยอะมากเลยนะครับ
อ่ะเอาอีกสักเพลงไหม
อย่างอัศนีวสันต์นะครับโอ้แต่มันจะติดเลทมากเลยนะครับ เล่นได้เหรอฮะ ได้เหรอฮะ
ได้
ชัวร์นะครับเด็กๆนะครับเราเคลียร์เด็กๆกันออกก่อนไหมฮะ
ไม่รู้เรื่อง
เด็กๆชอบฟังเหรอฮะเอามา เออ เมื่อกี้เลยอัศนีวสันต์เลย ผมเคย เคยแปลงๆมาด้วยนะครับโอ้หลายเพลงมาก ก็เคยเป็นชายสมชายมาก่อน ไม่เคยอ่อนปวกเปียกจริงๆ แต่ไม่เคยเจอใครอย่างเธอช่วยกัน ฉันเคยนอนกับเธออีกแล้วอันนี้ไงนี่ไงเห็นไหม เดี๋ยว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  ตอนอนุบาลพี่ยังแยกดินกับทรายไม่ออกเลยนะลูก มีเพลงอะไรครับเราจะเพลงกันสุดท้ายแล้วครับเพลงสุดท้ายแล้วฮะ ทิ้งรักลงแม่น้ำเหรอครับ เพราะรักแล้วช้ำ รัก